เฮาฝันไว้เนาะแม่
จ้ะ
แปลว่าแม่นี่เว้าให้ฟังย่อๆได้แม่อัน ปู่เพิ่นใจหายหรือใจดี ตามที่แม่ได้เลี้ยงเพิ่นมา
เออเพิ่นก็ใจดีอยู่หั้นล่ะ
บ่เพิ่นมีบาดใจหายบ่
เพิ่น จ้ะ บัดใจร้ายคันผู้ใดเฮ็ดผิดเพิ่นก็ใจร้าย
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังไดคันเฮ็ดผิดแหน่
ก็สั่งสอนนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นยื่น เพิ่นใจดีตลอดตั่ว
อ่ะสวัสดีค่ะแม่ดวงสวัสดี
จ้ะ
ค่ะหวัดดีเป็นทางการเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแฟนคลิปทั้งหลาย
แม่เด้ อ มื้อนี้คือตั้งใจสิมาขอบ่จ้า
เออ มาขอนำปู่นั่นล่ะ
เห็นแต่
ฝันว่า อั่น
ผู้ใดย่างมาว่าซั่นเด้
จ้ะ
อืม
โอปเออโอ
ค่อยมาเล่นนำ อั่น ปู่นำย่านี่ล่ะ
อ๋อสิ
ให้อยู่ดีมีแรง
สิย่างมาหาปู่หาย่า
จ้ะ
อืม
อือ
เพิ่นเอิ้นปู่หยังค่ะ ตามชื่อเก่าเพิ่น
อื้อ รู้จักชื่อเพิ่น เอิ้นแต่ ปู่ดงหนองใน พ่อแม่พาเอิ้น
โอ้มีมาแต่โดนแล้ว
ปู่ดงหนองในว่าจั่งซี้จ้ะ
อีแม่ก็เป็นคนบ้านนี้เลยแม่นบ่แม่
อยู่บ้านสะฟ้าว
อ๋อก็นี่ใกล้ๆนี่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าภูมินี่นี่แม่ก็รู้ประวัติเพิ่นมา
เฮ็ดนาอยู่นี่ตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่พ่อแต่แม่พู้นแหล้ว
อ๋อเรือนที่อยู่ทางสามแพร่งนี่
จ้ะ ที่ดินอยู่นี่ว่าเฮ็ดมาแต่เป็นเด็กน้อย
อืม เป็นพื้นเดียวกันเลยบ่แม่
จ้ะ
จากเรือนแม่มามา
จ้ะ
ภูมิอั่น
ภูมิปู่
ปู่ดงหนองในนี่จ้ะ
จ้ะ
พื้นเดียวกัน
ภูมิเดียวกัน
ภูมิเดียวกันล่ะจ้ะ
อืมบัดนี้มื้อนี้อีแม่เลยสิย่างมา
ย่างมาว่า
ฝันฝันได้เลขแล้ว ก็เลยสิย่างมาบอกกล่าวปู่
จ้ะ จ้ะ
โอ้คือบังเอิญแท้เนาะ
อืมนั่งถาพอดีพอดี
คิดว่าอั่น สิมา อั่น หลายมื้อแล้วเดะว่าสิมาเล่นนำปู่ มากราบมาไหว้เพิ่น มื้อนี้ล่ะ
จ้ะ
เพิ่นเคยไปหาแม่บ่
กราบมาไหว้ จ้ะ
เคยไปหาจักเที่ยบ่ไปเข้าฝันบ่
ไปเข้าฝันเพิ่นก็ไปอยู่ เพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นนั่นล่ะบอก บ่ เพิ่นบ่เฮ็ดให้เห็นดอก
เพิ่
อืม
ลูกให้หลานเห็นดอกจ้ะ
นไปบอกเลขซั้นบ่ เพิ่นไปบอกเลขอีแม่บ่หรือจั่งใด
เพิ่นไป อั่น บอกไปเข้าความฝันนั่นล่ะ
โอ้ บอกเลขเนี่ย
อือ
ปะโธ่ที่ถูกดู๋ๆนำๆแต่กี้อะ
จ้ะ ถูกดู๋ดู๋ เดี๋ยวนี้บ่ถูก
ก็เลยมาขอ
ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวเพิ่นเฮี้ยนเหี้ยน
จ้ะ
เพิ่นเฮี้ยนแบบใดแม่
ผู้ใดเฮ็ดผิดเพิ่นก็ค่อยเฮี้ยนดอก
ครับ
เรา อั่น นี่เพิ่นบ่เฮ็ดดอก อือ เฮ็ดดีนำเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
สร้างเป็นสร้างภูมิสร้างหยังให้เพิ่นอยู่ เพิ่นแฮ่งดีใจตั่วลูกหลาน
แม่คนนั้นเพิ่นว่า อั่นแต่กี้เพิ่นสิงเลาเจ้าของที่นี่ อั่นแฟนตาแดงอะว่าแม่ดวงเป็นผู้เอาออกอีหลีบ่
จ้ะ แม่น
ปู่สิงน่ะ สิงเข้าแบบใดตำเพิ่นออกปากเลยบ่
จ้ะ จ้ะ เพิ่นออกปาก เพิ่นอันนั้น ว่ามานอนอยู่นำข้อยนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้
มานอนนำข้อย บัดนี้พากันกินเหล้าเมาเนาะ
จ้า
บัดนี้ บักใดแจ่งบักใดดัง เอามาดู <laughs> สิฆ่า สิฆ่ามันว่าเด้อ
เมาแม่นบ่
อั่น กับตู้ยงเนาะ ตู้ยงก็อันนั้น
อืม
กับตู้ยง ตู้ยงก็ อั่น เมาคือกัน
อืม
ผู้ใด อั่น บุมาซำใส่หูข้อยว่าซั้น สุเสียงดังหลายสิ
โอ้
แต่สิตีกัน
ผีไปซ้ำใส่หูอะ
สิตีกันนะ
ผีไปห้าม
เออ
ว่าจั่งใด
เลาก็บ่อยากให้ลูกหลานผิดกันเนาะ
เออ แล้วไปซิมใส่หูเลยว่าจั่งใดก็
อืม ว่าระวังสุตายเด้อ <laughs> สูเว้า บ่รู้เรื่องว่าซั้น
ซุฮ้องดังแท้ว่าซั่น
ผู้ใดบุสิมาฆ่าข้อยว่าซั้น
เออ
ตู้หำแดงนี่ก็เลยว่า อั่น อั่น ก็เลยว่า อั่น ผู้ใดสิมาฆ่าน้องกู ผู้ใดสิมาแจ่งใส่กู มาเบิ่งดู ซั้นแหนะ
อืม
อ่า
บ่ได้แท้สิปู่ซิมใส่หู
เออ เออ
อย่าเสียงดังหลายว่าติ
เออ ระวังสูตายเด้อ ก็เขาเว้าเนาะ
โอ
ข้อย้ก็ อั่นบ่นอนเนาะ
จ้า จ้า แต่แม่บ่รู้ยินนำเขา
ข้อยก็บ่นอน ข้อยก็บ่นอน อั่น เขาเสียงดังเขาสิตีกันฆ่ากัน โสผิดกันนะ เว้าทางที่บ่ดีนะ
อืม จ้า ปู่ก็เลย อั่นไปห้าม
ตู่ปู่ก็เลยเตือนเลยห้าม
ไปเตือนเป็นเสียงผู้ชายไปเลย
จักเสียงหยังได้ยินแต่ว่า <laughs> ระวังสูตายเด้อ แต่ตู้ยงเป็นผู้ได้ยินจั่งซี้นะ
เออ เถียงกันเฮ็ดหยังว่าติ ฝันจั่งใดก็แม่งวดนี้
หมู่ อะ
จั่งใดว่าได้คักแท้
งวดนี้ฝัน ฝันว่าเพิ่นนั่นไปเข้าความฝันว่าเลขออกแล้วเด้อ สองสี่สิออก สองสี่สองสี่แท้ว่าซั้นเดะ
เลขออกแล้วเด้อว่าติ
อา เลขสิออกสองสี่งวดนี้ว่าซั้น
เอ้อบาดนี้ งวดนี้
จักสิแม่นบ่แม่น
เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายแม่ที่แม่ได้ยิน
เสียงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้ชาย
จ้า
เลขสิออกแล้วเด้อติ
อื
จ้า
ม
แต่บ่ได้ยิน อั่น บ่เห็นตนเห็นโตเพิ่นดอก เพิ่นสิเข้าความฝัน
อืมมีแต่ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องใส่
จ้า
อืม ตัวเดียว
ฟ้าวไปซื้อ
สองสี่
ฟ้าวไปซื้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ป๊าดคือบอกคักแท้
ป้าไปซื้อไปป้าไปซื้อติ
อืม
เลขเล่านี่สิเป๊ะบ่
คอยให้ปู่คอยให้ปู่นี่เหยียบ หะ
เป๊ะเลยบ่คันเลขเลาบอกนี่
ผู้เที่ยก็ อั่น เป๊ะแหล้วตรง ลางเที่ยก็ขึ้นแต้มลงแต้มจั่งซี้นะ
เพราะว่าเลขตัวเดียวเนาะแม่
โอ้ ขึ้นแต้มลงแต้มก็ขึ้นไว้จักหน่อย
จ้ะ จ้ะ
เป็นสองห้าเนาะแม่
อืม
คันลงเป็นตัวใดแม่
สองสี่ ก็สิเป็นหนึ่งสี่ไปจั่งซี้ล่ะ
หนึ่งสี่เนาะ
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มแต่เน้นสองสี่ว่าซั่นเนาะ
อืม
เน้นสองสี่
โอ้เพิ่นมาบอก
ป๊าดโถ
แต่ว่าข้อยบ่ทันได้ซื้ออยู่
เพิ่นว่าจั่งใดก่อแม่ ตอนเพิ่นฮ้องใส่แม่
เลข อั่น เลขสิออกเด้อว่าซั้นว่า เลขสิออกแล้วเด้อ ฟ้าวไปซื้อ ฟ้าวไปซื้อ
เพิ่นว่า
สองสี่
โอ้
โอ
เพิ่นว่าจั่ง้
ตัว
บอก
ซี้
เดียว
คักเป็นตาซื้อเด้อล่ะ
แต่ว่า แต่ว่าตอน
อืม
ตอนนั้น มื้อวันพระเนาะไปฝัน
อืม
ฝันขึ้นวันพระเลยบ่แม่
อือ คืนวันพระ
อืม
บัดเด็ก เด็กน้อยหมู่นี้ก็ นอนนำ บัดนี้
ค่ะ
พากันก็ อีแม่มาไหว้พระกราบหัวบ่อนว่าซั้น
เด็กน้อยส่วน
เด็กน้อยในร้านเนี่ยอ๋อ
จ้า เออ แม่มากราบหัวบ่อนบ่ คุเที่ย อั่น แม่คือกราบว่าซั้น
อืม
แม่บ่ทันแล้ว
มานั่งสิลูกมานั่งสิ
ทันแล้วธุระเลยว่าจั่งซี้ก็เลยกราบ ก็เลยพาเขากราบไหว้พระนั่นล่ะ
อืม
กราบแล้ว
เอาขาขึ้น
ผู้หลานก็เลยว่า อั่น ให้แม่ดวงถูกเลขแหน่เด้อ งวดนี้บ่มีเงินซื้อขนมแล้ว
อ๋อผู้หลาน
บ่มีเงินซื้อขนมให้หลาน
เออ ให้ อั่น เขามาบอกแหน่เด
อืมนี่บ่
้อ มาเข้าความฝันแหน่เด้อพะนะ
แม่ดวงนี่บ่ยกจักบาทเนี่ยนี่เอา
หลานน้อย
หลานน้อยนี่ก็จม
เอาบ่เห็น เห็นบ่
หลานน้อยก็จมว่าให้
เขียนแล้วบ่
เขียนแล้วเออจับทั้งข้าง
แม่ดวงอัน
จ้า
ให้แม่ดวงถือเลขได้เด้อติ
เอาเอามือออกมือมือข้างขวาออก
จ้า
เอาคุณแม่บ่ค่อยเห็นหงตาบ่เห็นหง
เออพอดี เราบ่เห็นหงตาเราบ่ดีเด้อพี่น้อง
อันนี้ใส่ไม้ค้ำทาง
สิหาค่าขนมสองสี่สิหาค่าขนมให้หลาน
หลานที่ขอ ให้อีแม่ดวงอันถือเลขแน่เด้อสิได้มีเงินซื้อขนมติ
โอ้
ใส่น้องได้เว้า
อีหลีบ่อีหลาให้ให้
นางอ่อน
น้องออนมาลูก
ยายถือบ่
อืม
น้องออม
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะ
นางอ่อน
น้องออน
คะท่านผู้ชม เดี๋ยว
น้องออด
ยายสิถือบ่ลูก
รอดูตัวเลขกับคุณแม่
อืมพยักหน้า
นะ
ตัว
อ๋อ
ทางคุณเอาหันมาพี่เด้อทางคุณได้
เดียว
อ่ะหันไปทางอันเพิ่นจ้ะ
แล้วกับพี่น้อง อ่ะโอเคแม่จ๋าอ่ะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอเลยนะคะ
จังหวะพอดีเนาะเพิ่นสิมาขอปู่
ว่าจะได้ก็แม่ เน้นตัวนี้บ่จ้า
หลานคุณยายว่าให้คุณยายถือเลขเด้อสั่น
จ้า เน้นสองสี่นี่ล่ะ
อืม
พายายย่างมาหาปู่เลยเนาะ
ให้ FC ได้มีโชคนำเนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่าลำพังยายมาผู้เดียวมาบ่ฮอดเพราะว่าเราบ่เห็นห่วง
แม่นบ่ อืมมาฮอดพี่บัดนี้มาฮอดมาถึงเพิ่นเลยเนาะบัดนี้
หลานพามา
จ้า ก็ได้เฮ็ดเรือนก็ไปซื้อของมาเที่ย
จ้ะ
บ่ได้
ละสามพันจั่งซี้
แม่บ่ได้ซื้อหลายมันว่าจ้า
บ่ได้ซื้อหลาย
อื ม
คันถูกเทื่อละ อั่น สองพันสามพันจั่งซี้ก็บ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
อืม
คันถูกห้าพันขึ้นไปได้ซื้อของมาเฮ็ด
ก็ไปซื้ออิฐมาเทื่อละร้อย
ซื้ออิฐมาร้อยก้อน
อันกล่องมาเทื่อละอันนี้ก่อนจั่งสิค่อยเฮ็ด
กันปูนเที่ยละสองสอบสามสอบจั่งซี้ล่ะ
จ้า ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้
ปาดแม่เราคือดีแถวเงินไปใช้มีประโยชน์เบิดทุบาท
จ้ะ
ภูมิบ้านเราดี
จ้ะ
อืม
เป็นภูมิทางสามแพร่งแม่นบ่แม่
แต่อั่น สังกะสีก็ อือ มุงอยู่หั้นก็ถูกเลขสี่เที่ยพู้นเด้อน่ะค่อยแล้ว
ป๊า
โอ้
ด คือคัก
ถือสี่เที่ยก็
ถูกเทื่อละห้าพันพู้นเด้อ
แท้ อืม
สังกะสีถึกเลขสี่เทื่อพุ่น
จ้า อา
สี่งวดค่อยแล้ว
สี่งวดค่อย ค่อยมุงแล้วเด้อนั่น
จ้าก็
เพิ่นให้เน้นๆบ่แม่แต่ละเทื่อค่ะ
จ้ะ มันตรงแล้วแหม
ให้ตรง
หลายเที่ยอยู่หั้นบ่ฮอดจักเที่ย
อืมมาบ่ฮอดจักเที่ยมาฮอดมื้อนี้จังหวะพอดี
มัน ยากจ้ะ มื้อนี้ฮอด
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิให้โชค
พอดีพอดี
แม่หันมานะ
เพิ่นสิให้โชค
แม่